ป้านกหวีดมาดังดังดีแท้ โอเคพอพอ พ่อกันใจหัว ตัวต่อไปค่ะ ทรัมเป็ต ปาดยับเข้ามาแม่ชิดในชิดในนะคะผู้บ้านน้ำกลเพื่อจะสิเด็กยับเข้ามาอีกยับชิดในเลยค่ะแม่
แมน เถิบในมาเลยค่ะเถิบในมาเลย
ชิดในค่ะป้าแม่ฝน
จุ จุ
กินหยังบ้ามบ้าม
จุเสียงไม่ก็เป็นเสียง
เพิ่นเปิดดังโพดหรือเปล่า
บอแมนมันจี
แซ่บบ่แม่กินข้าวแรงบ่
จุ จุเสียงมนุษย์ต่างดาว
ป้า
มันเป็นมันเป็นน้ำอันนี้บอก เป็นน้ำไม่บอก
เอาไม่แม่ขึ้นแตกเลย
มันเป็นสั่น
ปาดแม่เพิ่นมากินปาดมากินข้าวแรงพี่ตีแม่ <laughs> อุ้ยมากินหอดข้าวแรงหน้าเวที ได้หยังกินน้อ แซ่บบอ เอามาฝากอีเมลี่ตีแม่ <laughs> แม่เล็กอะไรนะมาฝากเมลี่ ไก่ ลูกจะขึ้นเวทีได้อยู่ตีแม่
พี่แพ้วต้องเปลี่ยนไปใช้ไม่หูนะเปิดไม่หู
ขอบคุณค่ะอุ้ยแม่ข่อยขึ้นน่ารักแถซิมก็จะกุก อืมแซ่บที่แม่ขอบคุณค่ะแน่ ลูกสิ้นกับมีบานเนี่ย อะไรกันแม่ ไก่ไม่เอา <laughs> ยังไงล่ะกินอะไรล่ะจะขึ้นเวทีบ่ได้ หืม หืมแซ่บอีดีแม่ฝนทอดเองบ่
พี่แพ้วต้องลองไม่หู
น้องซีแกรมรอ sound check ครับผม
ไม่ไม่หูแม่ก็บ่ดังเพราะว่า
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
ไม่หูก็เปิดระบอกเพิ่นเปิดระบอก
เปิดแล้ว
ไม่หูไม่หูเปิดแล้วค่ะแต่ไม่ดังใช่ไหมไม่ดังค่ะ ไม่ไม่บอสไม่ดังนะคะไม่หู แซ่บบ่แม่ ฉันกินอิ่มแล้วคันมันเหลือก็ไปไว้หลังเวทีอีเมลีเด้อ <laughs> เป็นตาแซ่บให้เว้ย มากินข้าวกับไปกินข้าวแรงกับอยู่หน้าเวทีก็บ่ลำเจะมันมันมักคักเนาะมักบ่ลำนี่เนาะ
เช็ค เช็ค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 
ค่ะ จ้า
จุ อันนี้อันนี้บ่เป็นไม้หูด้วยจ้ะอันนี้เป็นไม้ไม้มือ
พี่เพื่อลองไม่หูนะครับกำลังกำลังกันไหนครับ
two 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 เช็ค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  แบบอยู่คนระดับบ่ two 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 เช็ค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  one two one two one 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 two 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 เช็คเช็ค เช็ค two one two three one two three one two three เอาขึ้นอีกจ้าของแพ้ว two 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 เช็ค one two three เช็ค one two เช็ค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  one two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  three
โอเคไหมแม่
two โอเค two เช็ค one two เช็ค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  one two อาจารย์พอดีป่ะค่ะ two เช็ค one two two one two one two two one two one two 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 เช็ค one เช็ค one โอเค โอเค two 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 เอาไม้เอาไม้ขึ้นที่กอง two เช็ค one เช็ค one two เช็ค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  one two three เช็ค one two three เช็ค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  one two one two three อ่ะทับเป็ดค่ะ จบ จบ One two two two
คีย์บอร์ด ช่วงนี้เป็นช่วงเช็คระบบเครื่องเสียงนะพี่น้องคะต้องขอโทษขออภัยในความล่าช้านิดนึงเพราะว่าเราต้องเตรียมความพร้อมเพราะว่ามื้อนี้เป็นเครื่องเสียงชุดใหม่ระบบใหม่พี่น้องคะ test เพื่อความสนุกสนานแบบบ่ขัดข้องเฮาสิได้ม่วนยาวนะพี่น้องคะ สวัสดีสมาชิกใหม่ที่กำลังเดินเข้ามาขอมาแม่ขอมาทั้งหนาเพิ่นยับตอนให้อยู่นะคะผู้ใดก็ได้เอาสากเอาเสือมากับปัญญาไปเอานะคะอันเก้าอี้